เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย OneNightsz นะครับ วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยจะมาลอง challenge อีกหนึ่ง challenge ครับเป็น challenge ง่ายๆนะทุกคนที่ว่าเอารถแร่ของยูริเนี่ยไปบุกนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะไปติดตามชมพร้อมๆกับผมได้เลย เพราะซึ่งผมก็ไม่เคยเหมือนกันแล้วคลิปนี้นะครับผมก็จะลงแบบไม่ตัดด้วย in real time นะครับโอเค ต่อไปเราก็ตั้ง bot นะครับเป็นยากสุดแล้วกันนะ เพื่อแบบว่า หลายๆคนถามว่าโอ้พี่เล่น bot easy อ่ะมัน easy เกินไปใช่ไหมเออผมก็เล่นไม่เก่งหรอกแต่ว่าผมก็อยากจะลองแบบว่า challenge ตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งให้มันช้าลงมาหน่อยนะครับ unit สัก10ตัวเหมือนเดิมไม่เอาดีกว่า unit ไม่ต้องมีเลย แล้วก็ Brutal AI ไม่ต้องเอาให้มันบุกช้าหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้รถแรกไงโอเคพร้อมแล้วนะครับไปลุยกัน bot ผมตั้งเป็น random ไปนะ <laughs> เอาละเดี๋ยวรู้กันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป <laughs> นี่มาแล้วก็สร้างนี่เลย ผมต้องสร้างป้องกันฐานให้ได้ก่อน เพราะว่าเขาน่าจะต้องมาบุก แน่นอนครับ นี่สร้างไว้ก่อน โอเคสร้างรถแรกมา คนสัก10คน ไปยืนประจำการ โอเคครับ มาเข้าตึกไว้ก่อน โอเคได้ละรถแร่หนึ่งลำ ปึ๊บ สร้างไว้สร้างให้ล้อมรอบไว้ มาเข้าตึก โอเคครับ สร้างอีกก็ นี่ โอเค ร้อย นี่มาไว้กั้นคนครับแล้วก็สร้างฐานรถถังได้ละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเข้าฐานพลังงานเราจะได้สร้างฐานพลังงานน้อยลงหน่อย โอเคแล้วก็ไปเข้าตึกเหมือนเดิม อันนี้อยู่นี่
Free inoculations. Just get me in range.
โอเคครับ
I am so very contagious.
แล้วก็เดี๋ยวรอสร้างฐานรถถังแป๊บนึง
Virus spreading.
แล้วก็ตั้งตรงนี้โอเค เอาเป็นแกลลิ่งมากันฐานก่อนแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มภารกิจของเราทีหลังนะ ต่อไปก็จะเป็นฐานนี่ละกัน Battle Lab นะฮะ
Free inoculation.
เอาคนมายืนไว้ยืน กันคน
Nasty bug on ground. Here comes the plague.
sniper นะครับเป็น sniper ที่อาบยาพิษด้วยฮะ
Virus spreading. Flu shots, anyone?
นี่
Virus spreading.
ก็เอา เสาสะกดจิตมา โอเคประมาณนี้แล้วก็เอายูริคอน ยูริโคนไม่ใช่ยูริคอนยูนิคอนซะบ้าแล้ว โอเคครับอ่ะ Gatling เข้าป้อม Battle Lab อยู่ข้างหลัง แล้วก็ โรงเชือด ปึ๊บ โอเคครับเขามาบุกแล้วเขาไม่รู้ว่าเขามาด้วยอะไร น่าจะมาด้วยคนนะคนด้วย โอเค เรียบร้อยครับประมาณนี้ ไม่มีปัญหาอะไร น่าจะอยู่ฝั่งนี้โอเคเขาอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็สร้างโรงเชือด โอเคแล้วสร้างป้อมสะกดจิตไว้ข้างหน้าเรียบร้อยครับ คอนเอ้ย โคลนไม่ใช่คอน วันนี้พูดผิดเลยว่า แล้วก็สร้างนี่เลยครับโหลดแรกครับ30 ลำจัดไปครับชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวรู้กันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะมา โอเคได้แล้วครับแล้วก็มาวางไว้ข้างหน้า เข้าตึกไป วางไว้ข้างหน้าให้หมดเลย คอยสะกดจิต แกนลิงนี่อยู่ตรงนี้ มาเข้าตึก2คน นี่3คนโอเค โคนไปตั้งข้างหลังแล้วกันแล้วก็ ฐานยูริมีน้อยครับ สร้างนี้
On hold. Cancel. Unit ready.
มาแล้วคนเริ่มมาแล้ว
Cannot deploy here.
อันนี้ออกมา
New rally point established. Unit ready.
รถแร่มาแล้วครับ แกลลิงมา
Unit ready.
I am but a student. Hail to the great Yuri.
Unit ready. Construction complete. Building.
Orders, comrade?
Unit ready.
At least I have a job. I am going.
Construction complete.
Yes.
Building.
Good thought.
Unit ready. Construction complete.
โอเคครับ มาเปิดแมป รถแรกผมก็ลำเลียงไปเรื่อยๆนะ ป้อมสอยมา วางเป็นแนว กันไว้เลย
Construction complete. Unit ready.
มี spy มา เอาไม่ใช่ spy คนหรือเปล่า คนวะ เรานึกว่า spy ปะโถ สร้างโรงรถครับ โอ้เงินอย่างพุ่ง สร้าง เดี๋ยวดูก่อนว่าเขา มีอะไรบ้าง ก็ไม่ค่อยมีอะไร มีแต่คน เพราะฉะนั้น Gatling ก็พอ Gatling นี่ก็น่า โหดสุดแล้ว เรียบร้อย ซ่อม สะกดจิตไปขาย สร้างฐานรถถังอีก เพราะเดี๋ยวเราต้องสร้างอันนี้ ยูริเป็นฐานที่ค่อนข้างจะโกงก็ว่าได้เลยนะ เพราะว่ามันสามารถสร้างรถแร่ได้2แบบ ก็คือแบบนี้แล้วก็สร้างได้ทั้ง คือสร้างได้ไอฐานแม่ปกติก็คือสร้างได้ แล้วก็มาฐานรถถังก็สร้างได้นะ
Construction complete.
ต้องรีบทำครับ โอเค รถแร่ มีกี่ลำแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 โอเค อีกสักรอให้ครบ30ลำแล้วเดี๋ยวบวกอีกสัก30แล้วเดี๋ยวไปบุก
Construction complete.
โอเค คีรอฟมาวะ คีรอฟมา พร้อมสอยให้พร้อม
Unit ready.
คีรอฟมาแล้ว
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
คีรอฟมาต้องสร้างป้อม
Cannot deploy here. Building. Unit ready.
เอาละเอาละ
Unit lost. Unit ready. Cannot deploy here. Building.
โอ้ยรถแร่อย่างเยอะ
Select target.
โอเค เฮ้ยคีรอฟมาตรงนี้ละ เอามารับดีกว่า
I am so very contagious.
จะบ่อยไหมเนี่ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ล่วงเยอะอยู่
Unit lost.
คีรอฟก็คีรอฟครับ เจอ3บั้งหน่อยเรียบร้อยหมดเลย
Unit ready.
โอเค สร้างป้อมสะกดจิต
Unit ready.
โอเค ได้ละ
Ready.
สร้างอีกสัก30
Unit ready. On hold.
โอเค เดี๋ยวเราเอารถแร่ไปบุกกันครับ เดี๋ยวเราดู
Unit ready. Unit lost.
Unit ready. Ore miner under attack. Unit lost. Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack.
อุ้ยโดน
Ore miner under attack. Unit lost. Ore miner under attack. Unit lost. Unit lost. Ore miner under attack. Unit ready. Unit lost. Unit promoted. Ore miner under attack. Unit ready. Ore miner under attack. Unit ready.
Don't hurt me. Let's clear the air. I was born for this
Ore miner under attack. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Unit ready.
Your mining facility reporting.
Select target. Unit ready.
We've got a lot of work.
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Our base is under
โอ้ย เริ่มเยอะแล้วรถแร่ผมนะทุกคน
Unit lost. Ore miner under attack.
โอเค <laughs> เจอคาราวานรถแร่ มันรวมตัวกัน ไม่ต้องเก็บและตั้งเติง พอ number one ครับ มาให้หมด
Your mining facility reporting.
รถแร่เวียดรถแร่ครับ
Unit ready.
โอเค มากันยัง มาพร้อมยัง
Unit ready. Unit ready.
Clear the air. Rolling. My truck is loaded.
<laughs> โอ้ยเยอะอย่างเยอะ โอเค รถแรกผมพร้อมนะครับ มา let's go มาเข้าทางนี้ เอ้ย เข้าทางนี้ดีกว่า เข้าทางนี้ตีง่ายกว่า ทางนี้มีป้อม ไม่กลัว บุกเข้ามาก่อน นี่ เอาละครับ <coughs> ว่าไปก็เอาสิ อโพก็อโพสิมา เดี๋ยวนี้จะเป็นยังไง <laughs> อโพคาลิป เรียบร้อย ยิงไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ยิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ล็อก เรียบร้อย เรียบร้อย บุกครับ บุก ไม่อย่าดูถูกรถแรกของยูริฮะ ยิงอโพก่อน อโพนี่หนอนบอล นี่ไง ยิงคนครับ
Our base is under attack.
ล่วง ใส่ถึกใส่ถึก ยิงได้ไหม ยิงไม่ได้เอาไว้ก่อนแล้วกัน <coughs> มา ยิงพลังงานต่อ แล้วก็ไปยิงคนต่อ เดี๋ยวต้องเอารถแกลลิงมาช่วยยิงหน่อย ไม่งั้นมันยิงไอ้พวกที่กั้นนี่ไม่ได้
Unit promoted.
แตกยับยับ เกะกะเกะกะ <laughs> เกะกะ โอ้ผมเล่นรถแรกนี่ผมไม่ต้องห่วงพวก เลือดของรถเลย หรือความเสียหายที่ได้รับนี่แทบ จะถึก ดูดิ เลือดแทบไม่ลดขนาดป้อมยิงอะ คนยับหมด <coughs> เรียบร้อยครับ เรียบร้อยกลิ้งเกลา บังส่งบังสามมายิงเรียบหมด เอาละ จะเคลียร์แล้วครับ เอาให้หมดเอาให้หมด โอ้โหเป็นคลิปที่สนุกมาก ได้ลองอะไรใหม่ๆเปิดโลกทัศน์ <laughs> อโพคาลิปเหรอนี่ไงเรียบร้อยป้อมปล่อยมันอยากยิงยิงไป ดูเลือดรถนิดเดียว นี่บุกทีเดียวเลยนะ บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นผมอัดไว้ยังไงผมก็จะลงอย่างนั้นเลย แบบลากไฟล์ไปอัปโหลดเลยไม่ต้องมีผ่านโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น
Unit lost.
อุ้ยอุ้ยโปยิงแรงเว้ย ไหนจ้าโปจ้าอุ้ยบังสาม ไม่เป็นไรไม่แคร์ ผมยิงแรงมากเว้ย เคลียร์แล้วกันลำสุดท้ายแล้วนี่ไม่เหลือแล้วนี่ ฮะ หมดแล้วนี่
Unit promoted.
โอ้ยสร้างมา ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บก่อน เรียบร้อย พังครับอย่างนี้พัง เก็บฐานนี้ได้ก็จบแล้วอันนี้ก็รอไว้งั้นแหละไม่มีอะไร โอเคจบ <laughs> ค่อยๆเคลียร์ไปฮะ ผ่านพลังงานอะไรให้หมด ป้อมยังทำงานอยู่แสดงว่ามีไฟฟ้าเรียบร้อยหมด แล้วนี่รถแรกของข้า เนี่ย เก็บเรียบครับ นี่มาห้าข้ากระตบเรียบ <laughs> คนแรกยิงไหมไม่ต้องสนใจครับ ยิงแค่นี้เดี๋ยวก็ถ่ายขายแล้วมั้งเนี่ย นี่มาชุดเดียวเลยนะ60 ลำ เกลี้ยงเกลา แต่ผมไม่ได้ตั้งบอทเป็นบอทยากสุดเนี่ยแต่ก็ยากอยู่นะ
Unit promoted.
ยากกว่าเดิมนิดนึง เอ้ยยากน้อยกว่าเดิมนิดนึง เพราะทุกทีผมจะตั้ง Brutal AI ด้วย แต่รอบนี้ไม่ได้ตั้งนะครับ
Slaves are cheap.
แร่เลยไม่ต้องเก็บแล้ว เปลี่ยนอาชีพ <laughs> ทหารรับจ้าง โอ้โหยิงดุมาก แป๊บเดียวพัง โอเค ค่อยๆไล่เก็บไป หมด หมด ใครจะมากล้าต่อกร หมดไป ที่มันยังไม่ขายเพราะมันมีฐานนี้อยู่ ถ้าเกิดตีฐานนี้เสร็จก็น่าจะขายแล้วแหละ ไม่มีอะไรแล้ว เคลียร์อย่างไวครับ เรียบร้อย ทับได้ไหม ไม่ได้ฮะ แกลลิงอะ แกลลิงก็ยิงไม่ได้อีก ชิปหาย ขายไปซะ <laughs> โดนล้อมขนาดนี้ โอเค โอ้โห เป็นแบบที่มันมากฮะสำหรับนี้รถแร่บุกนะครับ โอเค ถ้าเกิดใคร ถูกใจหรือว่าชอบใจไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับสำหรับการติดตามนะ ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้แจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ขออนุญาต ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ <coughs> ถือว่าสนุกมาก ได้ลองอะไรใหม่ๆ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ